สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครกดไลค์ในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ในงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ขอให้ถูก สอง ตัว สาม ตัวตรงๆนะครับ หรือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเลยนะครับเนาะเออนะครับ ก็ในสูตรนี้นะครับ หน่วยบนนะครับ ซึ่งแยกออกมาจากในสูตร สอง ตัวบนนะครับ ก็คือเป็นสูตรอะไรดีแล้วก็สูตรรวยไปดีนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ ถึงจะหลุดไปก็มีสมาชิกก็ยังถามกันเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ให้มา สาม สี่ ห้า หก นะครับ หน่วยบนนะครับ ก็มาออกในหลักสิบนะครับ ก็พลาดไปเนาะหลังจากที่เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดนะครับ ห้า หก งวดติด เจ็ด งวดนะครับเนาะเออนะครับ แต่ก็ยังติดเด่นบนมาเนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับยังไงก็มาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำสองสูตรเลยนะครับ ควบคู่กันไปนะครับอ่ะนะครับ สูตรแรกนะครับก็จะเป็นในสูตรจะมีอยู่สองสูตรนะครับ ก็สูตรแรกจะมีหน่วยบนสี่ตัวนะครับ สูตรที่สองก็จะเป็นสามตัวนะครับ เราก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ สี่ ห้านะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด ล่างก็คือ เก้า ห้า อ่ะนะครับสำหรับในสูตรแรกนะครับ ก็คือเราจะนำในหลักแสนนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยนะครับ ในหลักหมื่นก็คือสี่ แล้วก็จะเป็นในหลักสิบบนนะครับ ก็จะเป็นสาม แล้วก็ในหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือห้า ทั้งหมดนี้นะครับจะบวกบวกนะครับ แล้วก็คูณคูณนะครับ บวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับ สองนะครับ คูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับ แล้วก็คูณด้วยเก้า ศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง สี่บวกกับสองนะครับได้หก สามคูณสี่เป็นสิบสอง ถ้ามีสองหลักเอาเฉพาะในหลักหน่วยเด้อนะครับ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า จะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับหนึ่งบวกกับหกก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้านะครับ เก้าบวกกับห้านะครับ ก็จะได้สี่ ได้สี่ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เราจะเพิ่มแต้มนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะเออนะครับ ซึ่งเราได้สี่นะครับ ลดแต้มมาก็จะเป็นสามนะครับ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้าแล้วก็หกเออนะครับ แปลกเนาะนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมเลยนะครับอ่ะนะครับยังไงก็มาหาในอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นเด่นสามตัวนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมเอาผลงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะมาหาในตัวยืนกันก่อนเลยนะครับก็คือ นำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์หลักแสนนะครับหลักหมื่น แล้วก็หลักพันนะครับ ซึ่งนำมาบวกด้วยเลขคงที่เก้าทั้งหมด ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับสี่บวกกับเก้าได้สิบสาม ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับก็สี่บวกสามเป็นเจ็ดเนาะเจ็ดบวกกับเก้าก็จะเป็นหก อ่าตั้งหกตัวนี้ไว้นะครับซึ่งเราก็จะ มาหานะครับ ในหน่วยสองตัวแรกกันเลยนะครับนำในหน่วยบนนะครับก็จะเป็นเจ็ด แล้วก็หลักสิบล่างนะครับก็จะเป็นเก้าเนาะ จะคูณด้วยเลขคงที่สอง นะครับ เจ็ดคูณสองนะครับได้สิบสี่ เก้า สองเป็นสิบแปด จับบวกกันนะครับได้สอง สี่บวกแปดเนาะได้สอง สิบสองนะครับก็อย่าลืมหกตัวนี้นะครับมาบวกกับสอง สองบวกหกนะครับก็ได้แปด ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด ได้แปดกับเจ็ดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็หลัก สิบบนเป็นสาม หน่วยล่างนะครับก็จะเป็นห้าเนาะ จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่สาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับ สาม สามเป็นเก้า ห้า สามเป็นสิบห้านะครับ อ๋อเก้าบวกกับห้าก็ได้สี่ สิบสี่นะครับนำหกตัวนี้ไปบวก อ่านะครับศูนย์บวก อ่าสี่บวกกับหกเออนะครับก็จะได้ศูนย์ ก็จะมีศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ ก็ไม่ชนกันนะครับเนาะปกตินี้ถ้าชนกันนี่ก็เลือกนะครับอาจจะเลือกง่ายๆหน่อยนะครับพอในงวดนี้มานะครับไม่ชนกันเลยนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูสถิติในสูตรแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งให้มาตัวเดิมเลยนะครับเนาะโอ้ยนะครับ ว่าเลขมันจะออกมาตัวเดิมครับเนี่ย สาม สี่ ห้า หก ตัวเดิมเลยนะครับเนี่ย ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับไม่มาเนาะ อ่านะครับ แต่มันมาในตำแหน่งนี้นะครับที่มันเคยมาสาม สี่ ห้า หกนะครับซึ่งมาห้ากับห้าเนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็ในงวดที่แล้วนี่ห้าก็มีอยู่นะครับแต่มันไปลงล่างนะครับเนาะเออนะครับเนี่ย หรือว่างวดนี้นะครับหรือว่าห้าจะมีอีกนะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาบนหรือมาล่างนะครับห้าตัวนี้นะครับหรือจะเป็นบนนะครับเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดไงครับเนี่ย เหมือนสูตรนี้จะย้ำให้มาเลขเดิมนะครับเหมือนว่างวดที่แล้วหลุดงวดนี้จะเข้านะครับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะครับซึ่ง มันก็ไม่เจอนะครับไม่เจอแบบนี้นะครับที่มาย้ำ เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยสลับกันไปนะครับให้สลับกันมานะครับไม่ได้มีย้ำมาเหมือน งวด ล่าสุดนะครับซึ่งก็แปลกเนาะนะครับเนาะเออนะครับเนี่ย นี่แต่สามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกนะครับสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกเนี่ยหรือว่าเลขมันจะวนเนี่ย วนในออกแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยวนในประมาณเนี้ยเนี่ยแค่สลับกันไปสลับกันมานะครับ อย่างงวดก่อนก็สามเจ็ดนะครับสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดสลับ นะครับ เก้าห้าเก้าห้าเนี่ยห้าเก้า นะครับหรือจะเป็น เจ็ดสองก็ ออกมาแล้วเคยออกมาแล้วนะครับเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดสามนะครับหรือจะเป็นเจ็ดสี่เออนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนี่ยนะครับเจ็ดสี่ยังยังไม่ออกยังไม่เห็นเลยนะครับเจ็ดห้าเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยก็อาจจะลองสลับกันไปสลับกันมานะครับเนี่ยผมว่ามันจะวนอยู่ในนี่แหละนะครับตัวเลขเนี่ยที่มันเคยออกนะครับเนาะเออนะครับนี่แหละครับ ถ้าถามผมผมคิดว่ามันมันมันจะเป็นในตำแหน่งนี้เหมือนเดิมเนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันมาแบบนี้แล้วเนาะเนี่ยมันมาคู่กันแบบนี้แล้วเนี่ย เออนะครับ ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าแล้วครับว่าจะออกตัวไหนนะครับในแต่ละงวดนะครับนี่นะครับสองสูตรนี้นะครับ ในเด่น นะครับในหน่วยนะครับซึ่งหน่วยก็ก็ถือว่าเข้ามีเข้ามีหลุดนะครับแต่ในหลักสิบนะครับ ก็ยังหลุดอยู่นะครับสำหรับในสองสูตรเนาะเดี๋ยวผมแยกในหลักสิบมาให้ดูกันเลยนะครับก็มีสมาชิกขอหลักสิบเข้ามานะครับหลักสิบบนนะครับยังไงก็เดี๋ยวขอเวลาไปคำนวณก่อนนะครับยังไงเอาสูตรนี้ไปดูก่อนนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็เดี๋ยวในสูตรลับสูตรลับอ่านะครับเผื่อท่านไหนพลาดไปนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดนี้ก็ลองดูนี่แหละครับสำหรับในสูตรลับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าซึ่งมันเป็นสูตรบนนะครับงวดที่แล้วเข้ามาสามเจ็ดนะครับเข้าตรงสูตรแล้วเนาะนะครับเป็นสูตรบนก็เข้าบนในงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ก็ให้ตัวนี้แหละนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรนี้นะครับเข้าหลุดสลับนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับหรืออาจจะเข้าต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็มารอดูกันนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ